สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรียนหน่วยการเรียนรู้โลกไร้พรมแดนกันนะคะ
สำหรับความหมายของการสื่อสารนะคะ การสื่อสารหมายถึงการพูดคุย การติดต่อกัน โดยที่มีตัวกลางในการส่งสารนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารชนิดแรกนะคะ ก็คือจดหมายค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ เราก็จะใช้จดหมายในการติดต่อสื่อสารกัน อย่างเช่น เด็กๆต้องการจะเขียนจดหมายสื่อสารกันกับเพื่อนที่อยู่ที่ไกลกันนะคะ อย่างเช่นอยู่คนละจังหวัดแบบนี้นะคะ ก็จะมีการเขียนจดหมายนะคะ ใส่กระดาษ จากนั้นก็พับใส่ซองนะคะ จากนั้นให้นำจดหมายนี้นะคะ ไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์แล้วก็ให้บุรุษไปรษณีย์นะคะนำจดหมายไปส่งให้กับ คนที่เราต้องการจะติดต่อสื่อสาร อันนี้นะคะก็คือการติดต่อสื่อสารในสมัยก่อนนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากขึ้นนะคะ เราใช้จดหมายเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าใช้ในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ นั่นก็คือการส่งอีเมลค่ะ เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนจากการใช้จดหมายเปลี่ยนเป็นการใช้อีเมลแทนนะคะ เราต้องการจะติดต่อสื่อสารกับใคร อาจจะอยู่กันคนละประเทศหรืออยู่คนละซีกโลกแบบนี้ ก็สามารถส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หากันได้นะคะ แค่เราใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีใช้คอมพิวเตอร์เป็นเราก็จะสามารถส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ไปหาเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศได้นะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ อันที่สองนี้ก็คือโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์ก็มีมากมายหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ เมื่อก่อนในสมัยก่อนนั้น โทรศัพท์เด็กๆจะเคยเห็นโทรศัพท์ที่ มันเป็นมีหูฟังแล้วก็มีสายไฟเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์ใช่ไหมคะ อันนั้นก็คือเป็นการสื่อสารทางเดียวได้ยินแค่เสียงไม่สามารถเห็นหน้าได้นะคะ ต่อมา ก็มีการพัฒนาขึ้นนะคะ โทรศัพท์กลายเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะที่สามารถโทรได้แล้วก็พกพาได้ เรียกว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ และพัฒนาต่อมาอีกค่ะ สมัยนี้เปลี่ยนเป็นโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนนะคะ ก็คือสามารถเห็นหน้าได้ด้วยนะคะ สามารถพูดคุยสื่อสารได้ยินเสียงแล้วก็เห็นหน้านะคะ สื่อสารกับคนทางไกลได้นะคะ สมัยนี้คือเทคโนโลยีล้ำสมัยมากนะคะ ใช้โทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟนนะคะ ต่อมานะคะ อุปกรณ์ชนิดที่ 3 ที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ นั่นก็คือโทรทัศน์ค่ะ โทรทัศน์ก็มีวิวัฒนาการเยอะมากๆนะคะ โทรทัศน์ในสมัยก่อนนะคะ จะเป็นเหมือนแบบเป็นตู้เป็นกล่องที่มีจอภาพแล้วก็ มีภาพออกมาแต่ว่าภาพนั้นจะเป็นสีขาวดำนะคะ ในสมัยก่อน พอผ่านมาหลายปีต่อมานะคะ ก็มีการพัฒนามากขึ้นก็คือโทรทัศน์นะคะ จากที่มีสีขาวดำนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นภาพสีนะคะ เป็นภาพสีทั้งหมดเลย แล้วก็ได้เห็นภาพแบบสีคล้ายของจริง สีเหมือนของจริงเลยนะคะ แล้วก็ยังมีขนาดใหญ่อยู่นะคะ โทรทัศน์สมัยนั้นก็ยังมีขนาดใหญ่อยู่ ต่อมามีการพัฒนาขึ้นอีกค่ะหลายปีต่อมา พัฒนาเป็นโทรทัศน์แบบจอแบนค่ะ เป็นจอแบนที่มีน้ำหนักเบา ไม่ได้เครื่องใหญ่มาก แล้วก็เป็นโทรทัศน์ที่มีจอภาพเป็นสีเหมือนกันนะคะ และต่อมานะคะ ก็ได้พัฒนาเป็นโทรทัศน์หรือว่าทีวีแบบสมาร์ททีวีค่ะ ก็คือทีวีชนิดนี้จะสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นะคะ เราอยากจะรับรู้ข่าวสารทั่วโลกก็ได้นะคะ ไม่ได้มีแค่การสื่อสารที่ ช่องหลักเผยแพร่ภาพมาอย่างเดียวนะคะ เราสามารถจะสืบค้นข้อมูลข่าวสารได้ทั่วทั้งประเทศได้เลยนะคะ เพียงแค่เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารชนิดที่ 4 นะคะ ก็คือคอมพิวเตอร์ค่ะ คอมพิวเตอร์ในยุคแรกๆนะคะ ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็น้ำหนักเยอะนะคะ ต่อมา ก็ได้พัฒนามาเป็นคอมพิวเตอร์ที่เป็นจอแบนนะคะ แต่ยังคงมี CPU อยู่เหมือนเดิม และต่อมาอีกนะคะ ก็ได้พัฒนามาเป็นคอมพิวเตอร์แบบพกพาหรือว่าโน้ตบุ๊กนั่นเองค่ะ สามารถใช้งานได้เหมือนกันเลย แต่ว่ามีน้ำหนักเบาขึ้นนะคะ ต่อมา ก็ได้พัฒนานะคะมาเป็นiPad นะคะ ซึ่งก็จะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะคะ ไม่ได้มีสายไฟหรือว่าไม่ได้มีตัวเครื่องที่มันหนักๆนะคะ ก็ทำให้สะดวกในการใช้งานนั่นเองค่ะ สำหรับมารยาทในการสื่อสารนะคะ การติดต่อสื่อสารด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีหลายชนิดนะคะ เมื่อเราจะติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่น ควรมีมารยาทในการสื่อสาร อย่างเช่น การใช้ภาษาที่สุภาพ ตั้งใจฟังเมื่อมีคนพูด ไม่พูดแทรกขณะมีคนอื่นพูดนะคะ และสำหรับประโยชน์ของการสื่อสารนะคะ การติดต่อสื่อสารมีประโยชน์อย่างมากนะคะ ในการรับรู้ข่าวสาร ซึ่งในปัจจุบันนะคะ การรับรู้ข่าวสารจากโทรทัศน์ หรือว่าคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะทำให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทันเหตุการณ์นะคะ
จบลงไปกันแล้วนะคะเด็กๆ กับหน่วยการเรียนรู้โลกไร้พรมแดน แล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ